ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในเรื่องของ วิอาญาหนึ่งมารุยข้อสอบนะฮะกรณีมาตราสิบเก้าเนาะความผิดที่เกี่ยวพันกันหลายท้องที่นะจ๊ะเราเจอในเรื่องของอะไรแล้วบ้างจ๊ะเราเจอในเรื่องของเอ่อรอยต่อเนาะป่ารอยต่อเนาะเราเจอในเรื่องของอะไรจ๊ะในเรื่องของการพาหญิงไปเพื่อการโดยใช้อุบายเนาะหลอกหญิงโดยใช้อุบายหลอกลวงเพื่อไปกระทำอนาจารเนี่ยก็คล้ายๆกับการพรากผู้เยาว์บวกการข่มขืนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นว่า ทั้งกรณีป่ารอยต่อแล้วก็กรณีพาสาวไปเพื่อการอนาจารเนี่ยนะครับนะจะเป็นกรณีที่อะไรจ๊ะมีการจับกุมได้ก่อนเนาะจำได้ใช่ไหมจ๊ะที่ว่าเอ้ยจับกุมได้ที่แก้งสนามนางก่อนใช่ไหมจ๊ะหรือจับกุมได้ไอ้กรณีที่สระบุรีก่อนซึ่งคนที่จับกุมได้เนี่ยนะครับในเขตที่จับกุมได้เนี่ยไม่ใช่คนสิในเขตที่จับกุมได้เนี่ยพนักงานสอบสวนในเขตนั้นนั่นแหละก็จะเป็นผู้รับผิดชอบทีนี้มาดูดูกรณีที่ว่าเอ้ยยังจับไม่ได้แต่ว่าผู้เสียหายมาร้องทุกข์กันก่อนดีกว่านะครับนะมาดูกันว่าเฮ้ยจะวินิจฉัยไปอีกสไตล์หนึ่งหรือเปล่า เขาบอกว่าในโจนส์ในโจนส์เนี่ยโอ้โจรแน่นอนเนี่ยนะฮะได้ลักรถจักรยานยนต์ฮะของตัวในเจ้าเนี่ยนะฮะไปที่จังหวัดราชบุรีในสภ.ราชบุรีเนี่ยนะครับเพื่อจะนำมาขายให้กับนายจักรเนี่ยนะฮะที่จังหวัดนครปฐมแล้วฮะโอ้โหพูดได้ง่ายเป็นความผิดต่อเนื่องไหมต่อเนื่องฮะเนื่องจากเป็นการลักทรัพย์แล้วก็รับของโจรเนาะสิบเก้าอนุสามแน่นอนนะครับนะปรากฏว่า ยังจับตัวในโจนส์ไม่ได้นะฮะคนกระทำความผิดมีกี่คนฮะมีโจรเนี่ยนะฮะเป็นคนลักใช่ไหมจ๊ะเออแล้วก็ในจักรเนี่ยนะฮะเป็นคนรับของโจรนะฮะส่วนในเจ้าเนี่ยนะฮะเป็นพสหรือผู้เสียหายนั่นเองนะฮะปรากฏว่า ในโจรก็ยังไม่ถูกจับนะในโจรคนลักทรัพย์ไปก็ยังไม่ถูกจับในจักรคนรับของโจรก็ยังไม่ถูกจับแต่ในเจ้าบอกทนไม่ไหวแล้วมอไซค์ผมหายไปไหนครับเนี่ยมอไซค์ผมหายไปแล้วครับน่าไปดูกล้องวงจรปิดก็รู้เลยว่าโอ้โดนในโจรนี่เองที่เป็นคนลักไปนะฮะในเจ้าก็เลยเข้าร้องทุกข์ต่อร้อยตำรวจเอกชูชาติฮะพนักงานสอบสวนสภ.ราชบุรีที่เรียกได้ว่า เป็นสถานที่ที่มีการลักทรัพย์นั่นเองเนี่ยนะครับนะหลังจากนั้นครับร้อยตำรวจเอกชูชาติเนี่ยได้รับคำร้องทุกข์ไปแล้วสามวันเนี่ยในโจรคนลักทรัพย์เนี่ยนะฮะก็ถูกดาบตำรวจภูธรเนี่ยนะฮะจับได้ที่ราชบุรีเนี่ยนะฮะก็คือจังหวัดราชบุรีเหมือนกันนะฮะตรงนี้กลับมาสรุปกันนิดนึงก่อนจะไปต่อก็คือมันเป็นการกระทำความผิดที่ต่อเนื่องเนาะตามมาตราสิบเก้าอนุสามเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อความผิดมันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ราชบุรีไปจนถึงนครปฐมเนี่ยนะครับแบบนี้ถามว่าพนักงานสอบสวนคนไหนที่มีอำนาจในการสอบสวนก็ทั้งราชบุรีแล้วก็นครปฐมแต่ถามว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบกันแน่เนี่ยก็ต้องตอบว่าเฮ้ยก็ต้องดูว่าจับได้ก่อนหรือร้องทุกข์ก่อนในเคสนี้จับได้ก่อนหรือร้องทุกข์ก่อนร้องทุกข์ก่อนพอร้องทุกข์ก่อนท้องที่ที่ได้รับการร้องทุกข์นั่นแหละถือว่าเป็นท้องที่ที่พบการกระทำความผิดก่อนคนเนี้ย พนักงานสอบสวนในท้องที่เนี้ยก็คือที่ไหนฮะที่ราชบุรีนี่แหละก็จะเป็นคนรับผิดชอบแล้วถามว่ารับผิดชอบเฉพาะคดีลักทรัพย์ไหมไม่ใช่ทั้งรับของโจรด้วยโอเคไหมเพราะมันเป็นความผิดต่อเนื่องกันที่ไหนก็สามารถที่จะอะไรฮะสอบสวนได้แต่เมื่อปรากฏว่าพบการอะไรจ๊ะพบการกระทำความผิดก่อนคือพบการกระทำความผิดเนื่องจากนายเจ้าผู้เสียหายเนี่ยมาร้องทุกข์ก่อนที่ราชบุรีเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนที่ราชบุรีเนี่ยย่อมมีอำนาจในการสอบสวนและเป็นผู้รับผิดชอบทั้งคดีลักทรัพย์ของตัวในโจรและคดีรับของโจรของตัวในจักรโอเคไหมโอเคไหมอ่าโอเคนะครับ เอ่อต่อครับ เหนื่อยพี่หมอเหนื่อยไปนะขออภัยนะฮะ เอ่อก็ปรากฏว่าในโจรถูกจับใช่ไหมจ๊ะแล้วก็ที่ราชบุรีแล้วก็ถูกดำเนินคดีโดยพนักงานอัยการครับก็ทำการฟ้องในโจรคนลักทรัพย์ครับเป็นจำเลยในฐานความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนอันเป็นคดีลักทรัพย์โดยมีเหตุฉกรรจ์นะครับเนาะซึ่งจำคุกเจ็ดปีต่อศาลจังหวัดราชบุรีฮะเมื่อศาลจังหวัดราชบุรีได้ทำการพิพากษาลงโทษในจานในโจรเป็นจำเลยไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าสิบตำรวจเอกชูชัยเนี่ยซึ่งเป็นตำรวจของสภ.นครปฐมก็จับในจักรได้ที่จังหวัดนครปฐมฮะพร้อมทั้งรถจักรยานยนต์ของการที่ในเจ้าเนี่ยนะฮะเอ่อขโมยไปเนี่ยนะครับนะเออในเจ้าเนี่ยถูกขโมยไปจากเอ่อตัวเองเนี่ยโดยในโจรเป็นคนขโมยไปเนี่ย และนำตัวของใครฮะของตัวในจักรเนี่ยส่งให้ร้อยตำรวจเอกชิงชัยนะฮะซึ่งเป็นสภ.นครปฐมเนี่ยให้วินิจฉัยว่าพนักงานสอบสวนท้องที่ใดฮะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในคดีของนายจักรก็คือคดีรับของโจรฮะเออ คดีไหนคดีเนี้ยรับของโจรเนี่ยเอาเอาส่งใครดีฮะระหว่างสภ.อะไรจ๊ะสภ.ราชบุรีซึ่งพบการกระทำความผิดก่อนหรือว่าสภ.อะไรจ๊ะหรือว่าสภ.นครปฐมที่จับตัวได้ที่หลังก็ต้องตอบว่าก็ต้องให้กับพนักงานสอบสวนของสภ.ราชบุรีเนื่องจากสภ.ราชบุรีนั้นเขาพบการกระทำความผิดก่อนเนื่องจากนายเจ้าผู้เสียหายไปร้องทุกข์ที่ราชบุรีใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นถามว่าพนักงานสอบสวนที่เป็นผู้รับผิดชอบในคดีของนายจักรซึ่งเป็นคดีรับของโจรเนี่ยถึงแม้ไปถูกจับที่ไหนจ๊ะไปถูกจับที่นครปฐมเนี่ยใครเป็นคนรับผิดชอบฮะราชบุรีฮะ คำถามข้อที่สองครับพนักงานอัยการเนี่ยจะฟ้องนายจักรเนี่ยฮะเป็นจำเลยในฐานความผิดรับของโจรต่อศาลราชบุรีได้หรือเปล่าเอาเมื่อกี้เนี่ยเป็นกรณีที่ว่าเฮ้ยไอตัวสภ.ราชบุรีเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบได้หรือเปล่าซึ่งเราตอบไปแล้วว่าได้เนี่ยนะครับนะแล้วถามว่าอัยการเนี่ยจะฟ้องที่ศาลราชบุรีซึ่งเป็นศาลเดียวกับไอ้กรณีฟ้องศาลคดีอะไรฮะลักทรัพย์โดยมีเหตุอุกฉกรรจ์เนี่ยซึ่งฟ้องไปแล้วเนี่ยที่ศาลจังหวัดราชบุรีเนี่ยสามารถจะฟ้องในกรณีรับของโจรซึ่งเป็นความผิดที่มีความเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยนะฮะที่ศาลราชบุรีด้วยด้วยเนี่ยได้หรือเปล่าคำตอบคือได้ฮะซึ่งพี่หมอสอนไปแล้วใช่ไหมจ๊ะกรณีที่มันเป็นความผิดต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ยนะฮะสามารถที่จะฟ้องศาลเดียวได้เลยนะฮะโดยฟ้องศาลไหนจ๊ะฟ้องฟ้องศาลที่มีอำนาจในการชำระคดีที่มีโทษสูงกว่าก็คือศาลไหนจ๊ะในเคสนี้ศาลราชบุรีนั่นเองเพราะลักทรัพย์โดยมีเหตุฉกรรจ์เนี่ยมันโทษสูงกว่าคือโทษเจ็ดปีซึ่งฟ้องไปแล้วที่ศาลราชบุรีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อรับของโจรเนี่ยมันมีโทษแค่ห้าปีเนี่ยฮะซึ่งมีโทษน้อยกว่าเนี่ยย่อมสามารถที่จะฟ้องในศาลที่มีอำนาจในการชำระคดีในที่มันมีโทษสูงกว่าได้คือเจ็ดปีที่ราชบุรีได้นั่นเองตามมาตราไหนจ๊ะมาตรายี่สิบสี่นะจ๊ะที่บอกไว้ว่าเมื่อความผิดหลายเรื่องเกี่ยวพันกันเนี่ยนะฮะโดยที่ปรากฏว่าความผิดหลายฐานได้กระทำโดยคนคนเดียวกันหรือความผิดหลายคนนะผู้กระทำความผิดหลายคนเนี่ยเกี่ยวพันกันในความผิดฐานหนึ่งหรือหลายฐานก็แล้วแต่เนี่ยนะอาจจะเป็นตัวการผู้สมรู้หรือผู้รับของโจรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะพนักงานอัยการหรือผู้เสียหายก็แล้วแต่เนี่ยจะฟ้องคดีทุกเรื่องแล้วก็ฟ้องผู้กระทำความผิดทั้งหมดเนี่ยต่อศาลซึ่งมีอำนาจในการชำระฐานความผิดที่มีโทษสูงกว่าไว้ก็ได้นะจ๊ะเพราะนั้นฟ้องราชบุรีได้ไหมเนี่ยฟ้องศาลราชบุรีได้ไหมได้นะครับนะอ่ะข้อกอไก่ครับ กรณีตามอุทาหรณ์ครับการที่นายโจรลักทรัพย์ของตัวนายเจ้าที่ราชบุรีนะครับแล้วก็นำมาขายให้กับนายจักรซึ่งเป็นคนรับของโจรเนี่ยที่นครปฐมนะครับความผิดฐานลักทรัพย์และความผิดฐานรับของโจรในทรัพย์ชิ้นเดียวกันนี้นะครับย่อมเป็นความผิดต่อเนื่องตามความหมายของปวิอาญามาตราสิบเก้าอนุสามดังนั้นพนักงานสอบสวนในท้องที่ใดท้องที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือทั้งราชบุรีและนครปฐมย่อมมีอำนาจในการสอบสวนได้ตามปวิอาญาวรรคหนึ่งตอนท้ายนะครับนะ อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อนายเจ้าเนี่ยฮะซึ่งเป็นผู้เสียหายได้ร้องทุกข์ต่อร้อยตำรวจเอกชูชาติที่สภ.ราชบุรีก่อนแล้วก่อนที่ตัวทั้งสองคนเนี่ยนะฮะจะถูกจับเนี่ย ร้อยตำรวจเอกชูชาติซึ่งได้รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วเนี่ยย่อมเป็นอะไรฮะพนักงานสอบสวนที่พบการกระทำความผิดก่อนก่อนอะไรจ๊ะก่อนที่จะมีการถูกจับของเออก่อนที่ผู้กระทำความผิดจะถูกจับย่อมมีอำนาจในการสอบสวนได้และเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีของใครฮะทั้งตัวในโจรที่เป็นคนขโมยของแล้วก็ตัวในจักรซึ่งเป็นคนรับของโจรได้ตามปวิอาญาวรรคสองข้อขอไข่นั่นเองนะครับเนาะอ่ะอันนี้คือกรณีของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในคดีรับของโจรก็สามารถเป็นของราชบุรีได้ทีนี้ของอัยการล่ะแม้ความผิดฐานลักทรัพย์เกิดขึ้นที่ราชบุรีกับความผิดฐานรับของโจรเกิดขึ้นที่นครปฐมเกิดขึ้นในต่างท้องที่กันแต่ก็เป็นทรัพย์สินสิ่งเดียวกันคือรถจักรยานยนต์ของนายเจ้านะครับเนาะถูกลักไปจากท้องที่หนึ่งและนำไปจำหน่ายในอีกท้องที่หนึ่งให้กับตัวนายจักรจึงเป็นความผิดหลายฐานเกี่ยวพันกันโดยที่มีผู้กระทำความผิดหลายคนเออคือทั้งที่เป็นอาจจะเป็นตัวการลักทรัพย์ ผู้สมรู้แล้วก็รับของโจรนะครับเนาะ ตามในของมาตรา ยี่สิบสี่ อนุหนึ่งและตามกฎหมายความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนมีโทษสูงกว่าความผิดฐานรับของโจรดังนั้นพนักงานอัยการจึงฟ้องนายจักรเป็นจำเลยความผิดฐานรับของโจรต่อศาลจังหวัดราชบุรีที่มีอำนาจในการพิพากษาพิจารณาคดีที่มีโทษสูงกว่าได้นะครับก็คือในศาลจังหวัดราชบุรีที่พิพากษาชำระคดีลักทรัพย์โดยมีเหตุฉกรรจ์นั่นเองตามมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคสองนะเออเนี่ยพี่หมอเนี่ยต้องมาอธิบายเยอะเพราะว่าเนี่ยเราลองอ่านดูสิถ้าเราอ่านแบบอ่านเฉยๆโดยที่ไม่ได้มีการเกริ่นนำมาก่อนเนี่ยบางทีเนี่ยเขาด้วยความที่มันเป็นธงคำตอบเนาะแล้วเวลาเราตอบเนี่ยเราจะต้องตอบกระชับเนาะเพราะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีความเข้าใจแบบถ่องแท้หรือเราอาจจะหลุดได้ง่ายอาจจะ catch up ไม่ได้ง่ายนะฮะพี่หมอก็เลยจะต้องเวิร์นนิดนึง <laughs> ก็ขอให้เข้าใจด้วยละกันนะครับเนาะ อีกสักข้อหนึ่งครับ เขาบอกว่าในงานเ เลี้ยงฉลองปีใหม่ฮะซึ่งจัดอยู่ในเขตของท้องที่ของแม่สายเขาแล้วฮะโอ้โห เชียงรายเรานี่เองเนี่ยนะครับนะในด่างครับก็มีปากเสียงทะเลาะกับตัวในเข้มฮะ ในเข้มฮะโอ้เป็นไงฮะน่าสงสารมากฮะโดนในด่างเนี่ยฮะพวกเรียกใช้อาวุธมีดฮะเสียบหลายครั้งครับโอ้โห <laughs> พนักงานสอบสวนฮะสภ.แม่สายได้รับแจ้งเนี่ยนะฮะจึงเข้าระงับเหตุนะฮะในด่างก็วิ่งหลบหนีไปได้นะครับเนาะ เออปรากฏว่าในเข้มเนี่ยนะฮะถูกส่งตัวไปรักษาโรงพยารักษาพยาบาลนะฮะในเขตท้องที่ของเอ่อสภ.เมืองเชียงรายเรียกได้ว่าแม่สายนี่ทำการ refer คนไข้นะส่งไปโรงพยาบาลไทยเลยนะฮะบางคนบอกโรงพยาบาลไทยคืออะไรนะฮะโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะเขาจะเรียกว่าโรงพยาบาลไทยเนาะในในท้องที่นั้นเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดว่าใครอยู่เชียงรายก็อาจจะเข้าใจนะ <laughs> ถ้าใครไม่อยู่เชียงรายก็จะงงอะไรว่าโรงพยาบาลไทย <laughs> อ่ะก็โอเคเอาเป็นว่า มีการส่งตัวผู้เสียหายเนี่ยนะฮะจากแม่สายไปที่เชียงรายนะครับในด่างครับโอ้โหซึ่งเรียกได้ว่ายังไม่ถูกจับนะฮะเออได้มีการติดตามไปที่โรงพยาบาลแล้วเพื่อจะทำร้ายร่างกายในเข้มอีกสักรอบนึงเรียกได้ว่าไปตามเก็บงานแล้วฮะแต่ถูกตำรวจนะเข้าจับกุมได้ซะก่อนเพราะว่าไปรับรับล่อล่อหน้าห้องฉุกเฉินอย่างเงี้ยนะ <laughs> เออจับได้ก่อนที่หน้าโรงพยาบาลยังไม่ทันได้ไปทำร้ายอะไรในเข้มยังไม่ได้ไปพยายามกระทำเลยนะฮะ นะครับปรากฏว่าอีกสามวันต่อมาในเข้มเนี่ยก็โอ้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวฮะถึงแก่ความตายครับโอ้โหที่โรงพยาบาลไหนฮะโรงพยาบาลเชียงรายครับให้วินิจฉัยว่าพนักงานสอบสวนในท้องที่ใดมีอำนาจในการสอบสวนและพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบดำเนินคดีกับนายด่างและพนักงานสอบสวนที่มีหน้าที่รับผิดชอบชันสูตรพลิกศพคือใครฮะ เอ้าค่อยๆไป ถามว่าในเคสเนี้ย มันเป็นกรณีความผิดต่อเนื่องหรือเป็นความผิดกรรมเดียวเรื่องเดียว คำตอบคือเป็นความผิดกรรมเดียวเรื่องเดียวที่มันสำเร็จไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะปรับเข้าตามมาตราสิบเก้าได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เลยต้องปรับเข้าตามมาตราไหนจ๊ะมาตราสิบแปด นะฮะเพราะว่าอะไรเอาบางคนอาจจะเถียงบอกเอ้าก็นี่ไงเขาจะตามมาเก็บงานที่เชียงรายไงมันเกิดขึ้นที่แม่สายตอนแรกแล้วเขาจะตามมาเก็บงานที่เชียงรายต่อไงคำตอบคือไม่ใช่จ้ะ เพราะเคสนี้เนี่ยเรื่องราวในการที่ในด่างเนี่ยใช้อาวุธมีดแทงในเข้มเนี่ยมันจบไปแล้วตั้งแต่สภ.ไหนจ๊ะสภ.แม่สายนะครับเนาะถึงแม้ว่าจะตามมาเก็บงานต่อเนี่ยแต่ก็ไม่ทันได้ทำพอไม่ได้ทันไม่ทันได้ทำเนี่ยมันจะปรับเข้าตามมาตราสิบเก้าอนุสี่ได้ไหมไม่ได้ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสเนี่ยข้อสอบข้อนี้มันเป็นความผิดกรรมเดียวเรื่องเดียวสำเร็จไปแล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าในเคสเนี้ย พนักงานสอบสวนที่มีอำนาจในการสอบสวนก็คือพนักงานสอบสวนที่ไหนฮะที่ที่ความผิดอาญานั้นเกิดขึ้นก็คือสภ.แม่สาย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเนาะพอเป็นสภ.แม่สายเนี่ยนะครับก็เพราะความผิดมันเกิดขึ้นใช่ไหมจ๊ะแต่ถ้าถามว่าปรับเข้าตามมาตราสิบแปดเนี่ยอีกคนหนึ่งอีกที่หนึ่งที่มีอำนาจในการสอบสวนเนี่ยนะฮะคือใครฮะคือสภ.ไหนสภ.เชียงรายเพราะว่าอะไรฮะเป็นสภ.ที่ตำรวจนั้นอยู่ในเขตที่ตำรวจจับกุมผู้กระทำความผิดได้ใช่ไหมจ๊ะหน้าโรงพยาบาลเชียงรายเลยใช่ไหมจ๊ะแต่อย่างไรก็แล้วแต่โดยหลักแล้วเนี่ยคนรับผิดชอบเนี่ยควรจะเป็นใครฮะควรจะเป็นสภ.ไหนจ๊ะสภ.แม่สายในกรณีที่เป็นในเขตที่มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นยกเว้นว่ามีเหตุจำเป็นหรือเพื่อความสะดวกนั่นแหละที่จะเอากรณีเนี้ยที่มาใช้ว่าเออถ้าอย่างนั้นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบอาจจะเป็นพนักงานสอบสวนที่อะไรฮะเอ่อผู้ต้องหาถูกจับหรือผู้กระทำความผิดถูกจับในเขตของตัวเองก็คือสภ.เชียงรายก็ได้แต่โดยหลักควรจะเป็นไหนฮะควรจะเป็นสภ.แม่สายนะครับส่วน พนักงานสอบสวนที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพคือใครฮะก็ที่ศพอยู่นั่นแหละศพอยู่ที่ไหนจ๊ะศพอยู่ที่เชียงรายเพราะฉะนั้นสภ.ไหนเป็นคนชันสูตรพลิกศพจ๊ะสภ.เชียงรายก็คือพนักงานสอบสวนของสภ.เชียงรายนั่นเองเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีกับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพเป็นคนละคนกันนะจ๊ะ <laughs> ในเคสนี้ในเคสนี้แต่ถามว่าเป็นคนเดียวกันได้ไหมก็ได้แต่ไม่ใช่ในเคสนี้นะครับนะอ่ะเฉลยนะครับการที่นายด่างใช้อาวุธมีดนะฮะแทงนายเข้มหลายครั้งนะฮะในงานปีใหม่ที่อยู่ในเขตของแม่สายเนี่ยนะครับนะ เอ่อการที่นายเข้มเนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยนะฮะในเอ่อการที่นายเข้ม ถึงแก่ความตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวในท้องที่ เอ่อทำไมมันแปลกๆวะ <laughs> ในเขต จริงๆมันต้องบอกว่าในด่างเนี่ยใช้อาวุธมีดแทงนายเข้มหลายครั้งนะครับที่เขตแม่สายนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะเอ่อและการที่นายเข้มเนี่ยถึงแก่ความตายเพราะทนพิษบาดแผลที่นายด่างเนี่ย เอ่อแทงไว้เนี่ยไม่ไหวแต่ก็เกิดเหตุที่ไหนจ๊ะเกิดเหตุที่แม่สายนะถึงแม้ว่าจะมาตายที่เชียงรายก็ไม่เป็นไรเอาผู้กระทำเอาอะไรฮะเอาที่ที่กระทำความผิดเป็นหลักพี่หมอเคยบอกใช่ไหมจ๊ะว่ากระทำความผิดที่ไหนเนี่ยเป็นหลักแต่ถามว่าจะตายที่ไหนเนี่ยเป็นรองถูกไหมเออไม่เกี่ยวกันไม่ใช่เป็นรองหรอกไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท้องที่ที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยนะครับที่เกิดการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นเนี่ยมันคือท้องที่แม่สายนะครับเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนของสภ.แม่สายเนี่ยนะครับซึ่งเป็นท้องที่ที่ความผิดอาญาเกิดขึ้นในเขตเนี่ยจึงเป็นพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจในการสอบสวนคดีกับนายด่างตามปวิอาญามาตราสิบแปดวรรคหนึ่งการที่นายดำเนี่ยถูกจับที่หน้าโรงพยาบาลในเขตของสภ.เมืองเชียงรายนั้นไม่ใช่กรณีที่เป็นความผิดเกี่ยวพันกันตามมาตราสิบเก้าเพราะนายด่างได้กระทำความผิดสำเร็จไปแล้วในท้องที่ของแม่สายก่อนที่จะถูกจับและยังไม่ได้กระทำความผิดใดๆในเขตของสภ.เมืองเชียงรายดังนั้นพนักงานสอบสวนของแม่สายจึงเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบตามมาตราสิบแปดวรรคสามอันนี้เขาฟันธงเลยนะแต่ถ้าเป็นพี่หมอเนี่ย พี่หมอจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันสอบสวนได้สองคนใช่ไหมจ๊ะก็คือที่ที่มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นก็คือที่ไหนนะที่แม่สายกับที่ที่ตัวผู้ต้องหาถูกจับก็คือที่ไหนจ๊ะคือที่เชียงรายอย่างไรก็แล้วแต่โดยหลักตามมาตราสิบแปดเนี่ยคนที่ควรจะเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยคือที่ไหนจ๊ะที่แม่สายอย่างไรก็แล้วแต่ที่เชียงรายอาจจะเป็นผู้รับผิดชอบได้ถ้ามีเหตุจำเป็นหรือเพื่อความสะดวกอื่นนะครับเนาะอันนี้อาจจะพูดเสริมไปนิดนิดหนึ่งนะครับเวลาเวลาตอบถ้ามันเป็นเคสอย่างนี้พี่หมอจะไม่ค่อยตอบฟันธงก็จะตอบกึ่งกึ่งกลางๆไว้ก่อนแต่ก็จะย้ำไปอีกทีว่าแต่เนื่องจากในข้อเท็จจริงนี้ไม่ปรากฏว่ามีเรื่องของเหตุจำเป็นหรือความสะดวกอื่นที่ปรากฏเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบจึงควรเป็นพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นก็คือสภ.แม่สายนะครับนะอ่ะโอเคส่วนการที่ในด่างใช้อาวุธมีดแทงในเข้มหลายครั้งที่ ในงานฉลองปีใหม่นะครับที่แม่สายเนี่ยนะครับแล้วก็ถูกส่งตัวมาที่เชียงรายเนี่ยนะครับแล้วก็อีกสามวันนึงเนี่ย ในเข้มก็ถึงแก่ความตายที่โรงพยาบาลเชียงรายนะพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่มีศพนั้นอยู่ก็คือที่ผู้เสียหายเสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นผู้รับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพก็คือสภ.เชียงรายนะครับอ่ะโดยสรุปพนักงานสอบสวน แม่สายนะครับเป็นผู้รับผิดชอบคดีเนาะที่จะรวบรวมหลักฐานทำสำนวนทำความเห็นส่งอัยการนะครับก็จะเป็นของสภ.แม่สายนะครับในการดำเนินคดีกับนายด่างส่วนพนักงานสอบสวนนะครับที่รับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพในเข้มก็จะต้องเป็นที่ที่มีศพอยู่ก็คือที่ผู้เสียหายตายก็คือสภ.เมืองเชียงรายนั่นเองนะจ๊ะ หวังว่าจะชอบกันนะครับวันนี้พี่หมออ่อมนิดนึงนะพี่หมอค่อนข้างเหนื่อยนะจ๊ะหวังว่าคงให้อภัยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าวันนี้พี่หมอไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อในเรื่องของการถอนฟ้องนะครับหรือคดีอาญาเลิกกันนะครับหรือว่าสิทธิ์ในการฟ้องระงับไปเนื่องจากการฟ้องอพิพากษาไปแล้วถ้าเกิดมาฟ้องซ้ำอีกมันก็กลายเป็นการฟ้องซ้ำซึ่งต้องห้ามเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตามมาตราสามเจ็ด สามเก้ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับพี่หมอด้วยนะครับวันนี้พี่หมอไปก่อนแล้วสวัสดีครับ